สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไพบูลย์ แสงเดือนเคลื่อนไหว หลังขึ้นศาลพร้อมแม่อดีตภรรยา จบกันด้วยดี จากกรณีที่ก่อนหน้านั้น ครูไพบูลย์ แสงเดือน ได้มีคดีเกี่ยวกับเอมิราถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเลยที่เดียว ล่าสุด ครูไพบูลย์ได้ออกมาเผยว่า ขอบพระคุณแม่อึ่งพี่ทนาย เต้ทนายพัฒน์และทีมงานทุกคนมากๆนะครับ วันนี้เป็นอีกวันที่ทำให้ผมซาบซึ้ง และดีใจมากๆ ที่พี่ทนายพัฒนายของเอ พาคุณแม่มายื่นแถลงต่อศาลว่าไม่ติดใจเอาความในคดีพรากผู้เยาว์ระหว่างผมกับเอที่พิพาทกันมายาวนาน ซึ่งความเป็นจริงที่ผ่านมาตั้งแต่เราอยู่ด้วยกัน จนตอนนี้ผมไม่เคยโกรธเกลียดชังใครเลย แต่ก็ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเยียวยาทุกรอยแผลใจ ด้วยความรักความเมตตาของแม่ และด้วยคำแนะนำดีๆ จากพี่ทนายเต้ และทนายพัฒน์ขอบพระคุณจากใจจริงมากครับ ต่อจากนี้ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกทำมาหากินด้วยความสุจริต ผมเองก็จะดูแลลูกชายทั้งสองให้ดีที่สุด เท่าชีวิตผู้ชายคนนี้จะทำได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ